พาณิชย์จังหวัดตรัง พร้อมกลุ่มพาณิชย์จังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน 5 จังหวัด นำสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวกว่า 10 ร้าน มาให้ชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ช้อป ชิม พร้อมกิจกรรมส่งเสริมการขายทุกวัน ที่ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต จังหวัดเชียงใหม่ นายสกุล ดำรงเกียรติกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Andaman Festival กินเพลินเดินฟินถิ่นอันดามัน ครั้งที่ 3 ภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวคุณภาพสูงฝั่งอันดามัน หรือ Premium Tourism Andaman ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนางสาวสุภากิตติ์ เกลี้ยงสงค์ พาณิชย์จังหวัดตรัง กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์โครงการ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน โดยนายสกุล ดำรงเกียรติกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้กล่าวถึงการจัดงาน Andaman Festival กินเพลินเดินฟินถิ่นอันดามันว่า จังหวัดตรังได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน และมอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งกลุ่มจังหวัดมีความพร้อมในการพัฒนาสินค้า เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว มีช่องทางการจำหน่าย ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจการค้า ให้กลุ่มจังหวัดก้าวไปสู่การท่องเที่ยวทางทะเล ที่มีคุณภาพระดับโลก บนฐานความเข้มแข็งของภาคเกษตรและชุมชนอย่างยั่งยืน โดยกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดตรัง ภูเก็ต ระนอง พังงา กระบี่ และสตูล ได้ส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจตามกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG ประกอบด้วยหนึ่งสาขาสำคัญที่สอดคล้องกับการพัฒนาการท่องเที่ยว นั่นคือสาขาการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งมีเป้าหมายในการปรับการท่องเที่ยวเชิงปริมาณ ไปสู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูง ที่มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ลดความเหลื่อมล้ำ การบูรณาการผลักดันเศรษฐกิจการค้าของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันเข้าไปด้วย และหนึ่งในพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ คือการพัฒนาผู้ประกอบการในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน โดยเฉพาะผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME รวมถึงวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ดังนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะได้รับประโยชน์ทางด้านการค้า และประสบการณ์ที่ดีที่ได้จากงานนี้ ตลอดจนสร้างรายได้และความเข้มแข็งให้กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันอย่างยั่งยืนต่อไป สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรัง จึงขอเชิญชวนร่วมงาน Andaman Festival กินเพลินเดินฟินถิ่นอันดามัน และเพลิดเพลินไปกับการช้อปชิมสินค้าคุณภาพ จากผู้ประกอบการภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 ตุลาคมนี้ ณ ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต จังหวัดเชียงใหม่ ธาริณี ทีฆพร ทีมข่าว อสมท เชียงใหม่ รายงาน